สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมที่นิยมสะสมพระเครื่องนะครับ วันนี้เราจะมาแกะหนึ่งลังนะครับ ผมเป็นรุ่นนี้เลยนะผมนี่ ทวดพัดร้อยปีนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ ซึ่งรุ่นนี้สวยงามมากเลยนะครับผมเนาะตัวอย่างพิมพ์มาจากหลวง ปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ มา จัดสร้างเป็นแบบหลวงพ่อพัดนะครับ ผมเรามาดูกันเลยว่า งานจะสวยงามแค่ไหนนะครับ เรามาแกะดูทั้งหมด หนึ่งลังแล้วก็ตัวแถมเลยนะครับผมอ่ะ ไปชมกันเลยครับผม อ่านี่นะครับผมสำหรับนี่คือใบรายการจัดสร้างรูปหล่อทวดพัดร้อยปีนะครับนี่การันตีเนื้อเงินสองเหรียญนะครับนวะหนึ่งเหรียญนะแล้วก็เป็นโอ้ งานเพ้น หน้าเหมือนหลวงพ่อพัดนะครับ แล้วก็โอ้โหหลายรายการมากเลยครับ แต่ละเนื้อคือสุดๆเลยนะครับรุ่นนี้เรามีงานแบ็กงาน สองเค นะครับ จัดสร้างโดย ทีมงานมงคลสยามนะครับการันตีโดยพงษ์สัตหีบนะครับ รูปแบบ รูปหล่อนะครับ สวยงามไม่สวยงามเรามารับชมกันเลยนะผมนะอ่านี่นะครับ อ่ะสำหรับตัวแถมนะครับพี่ๆนี่คือจะแถมมาสามเหรียญนะแจกในพิธีหนึ่งเหรียญนะครับผมนะเรามาแกะดูพร้อมกันเลยนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับอ่ะผมจะขออนุญาต แกะ ตัวแจกในพิธีก่อนนะครับอ่าจะเป็นรูปแบบกล่องแบบนี้เลยนะพี่ๆเนาะนี่เป็นกล่องสีเหลืองนะครับ กล่องตัวแถมจะเป็นกล่อง สีแดงนะครับ ส่วนกล่องลุ้นในลังเราไปดูกันว่าจะเป็นกล่องแบบไหนนะมาขออนุญาต แกะก่อนเลยนะครับผมเนาะอ่า เสียงก็ จะลมแรงนะผมอัดอยู่ข้างนอกนะมาท่ามกลางธรรมชาติเลยนะพี่เนาะ อ่าฟังเสียงนกร้องเสียงธรรมชาติเลยนะวันนี้เนาะ เออเปลี่ยนบรรยากาศนะครับผมเอามาแกะดูเลยนะผมเนาะ โอ้โห เป็นเนื้ออะไรนะครับรายการนี้อ่ามาดูกันเลยครับผม ปั๊บอือหือนี่ รายการที่สิบน่าจะเป็นทองแดงนะผมเนาะนี่ โอ้โหพี่ๆดูเลยครับผมดูงานเขาเลยครับ นี่นะครับสวยงามมากเลยนะครับ โอ้โหดูเลยครับ รูปหล่อนะอาจจะผมจะให้ดูนะเออนะจะต่อ code number ตรงข้างล่างนี้นะครับนี่ สี่สองห้านะครับเห็นไหมครับตัวนี้จะต่อ นี่ตอกอะไรตอกแจกหรือเปล่าครับหรือตอกอะไรครับผม อ่าจะตอกแจกนะครับนี่ ทองแดงนะครับจะมีแบบ อุดมวลสาร หลายๆอย่างนะครับหลายเนื้อหลายรายการมาแกะตัว แถมดูเลยนะพี่เนาะอ่า แถมยกลังสัมมนาคุณทั้งหมดสามเหรียญนะครับ มาแกะดูเลยนะครับผมว่าจะมีเนื้ออะไรบ้างนะครับ แล้วก็เราจะไปดูในหนึ่งลังเลยนะครับ ปั๊บนี่นะครับผม ขอดูเหรียญแรกเลยนะครับ งานเพ้นรุ่นนี้ผมบอกว่าเลยสวยมากนะพี่พี่ อ่าซึ่งงานเพ้นรุ่นนี้โอ้โห สวยนะครับองค์จริงนี่โอ้โห สุดนะครับผมขนาดกำลังพอดีเลยนะครับ อ่ามาดูครับผมปั๊บอือหือนี่อะไรเอ่ย รายการที่ เจ็ดจุดสาม นะครับ อ่านี่นะครับ รายการที่ เจ็ดจุดสาม นะครับผมนี่ เจ็ดจุดสาม นะครับผมเป็นเนื้อ ตะกั่วนะครับ ใช่ไหม เนื้อตะกั่วอวนนะครับผมเนาะโอ้จัดสร้างแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นนะครับแบบนี้นะ อ่าตะกั่วอวนนะครับพี่ๆนี่ สวยมากนะพี่ๆเนาะนี่ อือหือ นี่นะครับ รูปหล่อนะครับงานสวยบล็อกคมด้วยนะครับรายละเอียดเยอะนะ อ่านี่ นี่ครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูอีกทีนึงนะผมเนาะอ่าผมยังจะไม่แกะจากซีนะผมขอ แกะออกหมดทั้งสามเหรียญก่อนนะอ่าว่าจะมีงาน อะไรบ้างครับอ่ะมาดูเหรียญที่สองนะครับเราค่อยไปดูทั้งหมดหนึ่งลังนะครับผมถ้าไหนชอบรายการไหน เนื้ออะไรก็กด ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรมานะครับรุ่นนี้รูปหล่อโอ้ ขนาดสวยงามนะครับ โอ้มีติดอันนี้ด้วยนะครับผมเนาะ อ่า ปั๊บโอ้โหนี่ไงงานเพ้นท์นะครับงานเพ้นท์นะพี่ที่ผมว่า สวยๆนะครับงานเพ้นท์รูป เหมือนหลวงปู่นะครับนี่ โอ้โหนี่นะครับผมนี่ งานเพ้นท์นะครับโอ้โหสวยมากนะพี่ๆนี่นี่ โอ้โหพี่ดูดิครับผม สวยงามนะทั้งข้างหน้าข้างหลังนะรายการที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะโอ้ สวยมากนะพี่ๆนี่ โอ้โหนี่ขนาดไม่ถอดจากซีลนะพี่ๆ เออไม่อยากถอดออกจากซีลครับนี่ ดูใบหน้านะครับสวยงามมากนะครับนี่ โอ้โหการลงยาใบหน้าหลวงปู่นะครับนี่ สวยงามมากเลยนะพี่เนาะนี่ งานเพ้นท์นะครับงานเพ้นท์นะครับ อ่าเหรียญที่สองนะครับเอามาดู เหรียญที่สามเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูรายละเอียดอีกทีเนาะหลายท่านยังไม่เห็นรายละเอียดนะ ว่าสวยงามขนาดไหนนะครับอันนี้เป็นตัวแถมไม่เฉยนะครับผมเนาะ อ่ารายการนี้เป็นตัวแถมไม่เฉยนะครับยังไม่ใช่ตัวลุ้นในลังนะครับ งานสวยมากนะพี่ ตัวแถมนะ โอ้โหนี่เป็น น่าจะเป็นทองทิพย์นะครับพี่พี่ อ่าน่าจะเป็นทองทิพย์ซาตินนะรายการนี้ โอ้โห ทองทิพย์ซาตินนะครับผม อ่ะขออนุญาตแกะให้ดูดีกว่านะแกะเนื้อทองทิพย์ดีกว่านะพี่เนาะ จะให้ดูความสวยงามความรายละเอียดของบล็อกนะ อ่า ไม่นี่เขาซีลแบบอย่างดีนะ เนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากแกะหรอกนะครับพี่ๆเนาะแบบนี้เนาะ กลัวอากาศเข้ากลัวมันเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูความสวยงามความละเอียดของ งานรุ่นนี้เฉยนะครับผมเลยแกะนะ ตามหลักผมจะไม่แกะนะครับผม แกะให้ดูสักหนึ่งเหรียญพอนะครับเนาะรายละเอียดเนาะ อ่าส่วนนั้นเราก็ดูผ่านซีลเอานะพี่ๆเนาะ รูปหล่อนะ อ่ะนี่ โอ้โหเรามาดูรายละเอียดเลยนะครับผมเนาะนี่ เป็นไงล่ะครับพี่เนาะนี่ รายละเอียดความสวยงามนะครับของบล็อกนะครับดูนะครับนี่ ข้างหน้าก็จะ ปั๊มนะครับ หล่อแบบนี้ครับหลวงปู่พัดนะครับนี่ โอ้โหดูดิครับผม สวยงามมากนะครับนี่ ขนาดก็สวยงามนะครับขนาดกำลังพอดีแล้วนี่ อ่ามาดูใต้ฐานนะครับนี่เลขโค้ดเก้าสองนะครับนี่ ตอกเลขโค้ดด้วยนะครับ จะมีแบบอุดผงมวลสารด้วยนะนี่ นี่ เลขโค้ดเก้าสองนะครับมี run number ชัดเจนนะครับโอ้ สวยงามจริงนี่คือตัวแถมยกลังนะพี่ๆนั่นนี่ แถมทั้งหมดสามเหรียญนะครับสวยงามมากครับผมเนาะ อ่านี่นะครับผม อ่ะเราไปแกะดูหนึ่งลังเลยนะผมว่าจะมีเนื้ออะไรบ้างรายการแบบไหนบ้างนะไปรับชมกันเลยนะผม ไปเลย อ่าเรามาแกะดูเลยนะครับผมในหนึ่งลังนั้นจะทำสัญลักษณ์มาร์กไว้ไหมครับว่าเนื้อเงิน รัดหนังยางมาไหมครับเรามาดูกันเลยนะครับผม ขออนุญาตแกะแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับพี่ๆ ซีลสติ๊กเกอร์มาแบบนี้เลยนะครับผม อ่านี่นะครับขออนุญาตแกะตรงนี้ก่อน อ่านี่นะครับผม ยัด แกะเลยนะครับพี่ๆมาดูนะครับผมว่าเนื้อเงินจะรัดหนังยางมาหรือทำสัญลักษณ์อะไรไหมนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ป๊าบนี่โอ้โห จะเป็นกล่องสีเขียวนะครับจะเป็นกล่องสีเขียวนะสำหรับ รายการนี้นะครับผมเนาะอ่ารายการกล่องลุ้นนะครับ อ่าจะเป็นกล่องสีแดงโอ้มีใบรายการให้ด้วยนะครับผมเนาะนี่ นี่นะผมมีใบรายการให้ด้วยนะว่ารายการ อะไรเนี้ยยังไงนะครับผมเนาะนี่ อ่ะมาดูแล้วผมโอ้โห เออนี่เขาการันตีให้เนาะรัดหนังยางมาด้วยนะน่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับ อ่าส่วนนวะน่าจะไม่ได้รัดนะครับผมเนาะ รัดมาให้เนื้อเงินสองเหรียญอ่ะมาแกะดูเนื้อเงินกันเลยนะพี่ๆเนาะ อ่าเรามาแกะดูเนื้อเงินเลยนะครับว่าผมจะได้ เนื้อเงินแบบไหนนะครับ มาดูกันเลยนะครับผม งานเพ้นเห็นเล่นกันแรงนะครับงานเพ้นนะ อ่า มีเนื้อ ผสมเหล็กน้ำพีด้วยนะครับคล้ายๆเนื้ออ่ะมาดูนะครับเนื้อเงินเหรียญแรกนะครับ ปั๊บอือหือเนื้อเงินซาตินนะผมเนื้อเงินซาตินนะเหรียญแรกนะครับ นี่ผมได้เนื้อเงินซาตินนะพี่พี่ โอ้โหดูนะครับ เออออกออกได้ด้วยนะผมเนาะเออแมสซีนเออให้ดูเลยนะผมเนาะ เออนี่เนื้อเงินซาตินนะพี่เนาะนี่ ดูรูปแบบความสวยงามของ รูปหล่อเดียวผมเนาะนี่ เป็นรุ่นแรกนะที่ปั๊มพิมพ์แบบอย่างนี้นะสวยงามนะเลขโค้ดอะไรเอ่ย โอ้โหหกเก้านะเลขโค้ดหกเก้าหกเก้าหรือหกแปดเลย หกเก้าหรือหกแปด หกแปดนะพี่พี่เนาะหกแปดนะ อ่านี่จะตอกงองูตรงนี้นะ ตอกเป็นงอนะครับนี่ เนื้อเงินนะครับตอกงอเลขโค้ดแปดเก้าเลยพี่เนาะโอ้โหเลขโค้ดแปดเก้านะนี่ ไม่ใช่หกแปดนะแปดเก้านะนี่ โอ้โห งดงามจริงนะพี่เนาะอ่าถ้าสนใจรายการไหนก็ทัก ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรมานะโอ้ งดงามมากเลยพี่รูปหล่อรุ่นนี้นะอ่า โอเค เขา ติดไอ้นี่มาแบบนี้เลยนะเนาะ สวยงามนะรูปหล่อแบบนี้นะ อ่า อ่ะมาแกะดูเหรียญที่สองต่อนะว่าจะเป็น เนื้อเงินแบบไหนนะครับ มาแกะดูกันไปพร้อมกันเลยนะครับผม ปั๊บมาลุ้นเลยครับพี่ๆวันนี้เขากรีดตัวนี้นะถ้าไม่กรีดกล่องมันจะลอยนะเขาก็เลย ต้องเอาเทปแปะนี้นะพี่เนาะเออปั๊บโอ้โหเนี่ยเงินลงยาจีวรครับพี่ๆโอ้โหเหรียญนี้ รูปหล่ออันนี้นะครับผมเนาะสวยงามนะครับผมเนาะ ฐานแดงนะฐานแดงนะ โอ้ออกได้ด้วยนะพี่เนาะโอ้โห อืมขออนุญาตนะครับผมเนาะโอ้ งดงามนะครับผมนี่ โอ้โหฐานแดงนะครับผมนี่ ใบหน้าชัดเจนนะครับรูปหล่อนะ อ่านี่เป็นหลวงปู่ทวดเลขโค้ดโอ้โหสี่สี่นะพี่พี่เนาะ เนื้อเงินนะลงยาจีวรนะครับเลขโค้ดสี่สี่เลยนะไม่ต้องส่องกล้องนะพี่เนาะนี่ โอ้โหงดงามจริงนะพี่เนาะพี่ดูดิ อ่าสวยงามนะขออนุญาตเก็บเข้า ซีนเหมือนเดิมดีกว่านะครับผมเนาะ โอ้โห สวยงามมากครับผม ขนาดองค์ก็ถือว่ากลางๆนะครับไม่ใหญ่มากเกินไปนะ อ่าส่วนมากจะรูปหล่อองค์เล็กๆนะครับองค์นี้ขนาดกำลังพอดีเลยนะครับผมเนาะ ขนาด ไม่ใหญ่มากนะครับ อ่านี่นะครับผมขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะครับ อ่านี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับผมอ่านี่ อ่ะเราไปรับชมหนึ่งลังเลยนะผมว่าจะมีเนื้ออะไรบ้างไปดูกันเลยครับผม อ่าเรามาดูทั้งหมดในหนึ่งลังเลยนะครับผมว่ามีเนื้ออะไรบ้างรายการแบบไหนบ้างนะครับซึ่งบอกเลยว่ารุ่นนี้งานสวยมากเลยนะครับผมว่า อ่ะเรามาดูแบบงานเพ้นท์นะครับพี่ๆอ่านี่ อ่านี่คือแบบงานเพ้นท์นะครับโอ้โห รูปเหมือนองค์หลวงปู่พัดนะครับเพ้นท์แบบสวยงามมากนะครับรุ่นนี้เนาะนี่จะมีฐานทองฐานเงินด้วยนะครับนี่ สวยงามมากนะครับขนาดองค์พระก็กว้างประมาณ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตรนะครับสูงประมาณสามเซนติเมตรนะก็ถือว่าขนาดกำลังพอดีนะครับไม่ใหญ่มากนะสำหรับรุ่นนี้โอ้ สวยงามมากนะครับผมนี่ เมื่อกี้ฐานเงินนะครับนี่ฐานทองนะครับนี่ นี่นะผมนี่เป็นฐานทองนะครับนี่ จะมีฐานเงินฐาน ทองนะครับแล้วก็เป็นฐานสีแดงแบบนี้นะพี่ๆนะนี่ โอ้โหสุดทุกรายการนะครับผมเนาะในรุ่นนี้นะน่าเก็บน่าสะสมมากเลยครับพิมพ์สวยนะครับ อ่าขนาดกำลังพอดีนะครับ สวยงามมากครับผมท่านไหนสนใจรายการไหนก็ แอด ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรเข้ามาได้นะครับก็จะขึ้นทางหน้าจอไว้เลยนะครับผม อ่า รายการนี้นะครับโอ้โห เนื้อมวลสารครับนี่รายการที่ หกจุดสามศูนย์ นะครับ หกจุดสามศูนย์ นี่คือ เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับอุดก้นผงมวลสารนะครับนี่ จะมีอุดผงมวลสารอยู่ข้างล่างนะครับแล้วจะมีแบบ หล่อแบบ ดินไทยนะผมจะมีแบบดินติดแบบนี้นะดินมวลสารแบบ นี่นะครับเข้มขลังมากเลยนะครับนี่ แต่ละรายการนะพี่ๆดูดิ โอ้โหติดดินแบบนี้เลยนะครับผมเนาะ หล่อแบบดินไทยนะครับผมเนาะ มีหลายแบบนะครับหลายเนื้อนะครับมีเนื้อเหล็กน้ำพี สอง เค สาม เค นี่เป็นเนื้อชนวนนะครับดินไทยนะ อ่านี่นะครับผม บล็อกสวยงานคมนะครับรุ่นนี้ พิมพ์แบบหลวงปู่ทวดนะครับเอาพิมพ์หลวงปู่ทวดมาสร้างในหลวงพ่อพัดนะนี่จะเป็นงานแบ็คนะครับ สอง เค นะครับแบ็คสวยมากนะแบบนี้เนาะ นี่ โอ้โหนี่นะครับผม สวยนะแบบนี้ก็สวยนะครับผมงานเพ้นท์แล้วก็แบบ อย่างนี้ก็สวยนะครับผมนี่ สวยมากเลยพี่เนาะ จีวรทองนะครับองค์ดำนะครับนี่ โอ้สวยงามนะครับผม นี่นะผมสวยมากนะผมนั่นนี่ พี่ๆดูเถอะครับผม โอ้โห สวยนะครับรุ่นนี้ หรือรอติดตามทางไลฟ์สดได้นะครับผมจะมีไลฟ์สดนะครับ อ่าจะมีพวกอัลปาก้าซาตินด้วยนะครับผมทองแดงซาตินอัลปาก้าซาตินนะครับผมเนาะนี่ โอ้โหนะครับ สวยงามนะครับขนาดแบบไม่ใหญ่มากนะขนาดนี้ถือว่า ไซส์มาตรฐานนะครับรูปหล่อบางรุ่นผมเห็นองค์เล็กมากเลยนะครับ รุ่นนี้ถือว่า ขนาด พอดีนะครับอันนี้เป็นอะไรเอ่ย รายการที่ หกจุดเก้า หกจุดสองเก้า เป็นเนื้อทองแดงเถี่ยนนะครับ ทองแดงเถี่ยนนะครับก็มีหลายเนื้อมากเลยนะครับ แต่ละรายการเนื้อชนวนมวลสารจะดูเข้มขลังหน่อยนะครับ โอ้โห ดูดิครับผม สวยครับเป็นรูปหล่อที่สวยงามและคมนะครับ รุ่นนี้คมนะครับสวยคมนะพี่ๆอ่า จะมีพวกทองแดงลงยากีวรด้วยนะครับผมนะนี่ ส่วนนี้จะเป็นทองแดงลงยากีวรครับ ประมาณนี้นะครับผม ทองแดงลงยากีวรก็สวยอีกแบบนึงนะครับ นี่นะครับผม เอ่อจะมีแบบองค์ดำด้วยครับเป็นเหล็กแร่เหล็กน้ำพีนะครับนี่ อันนี้รายการที่ หกจุดสี่ นี่นะครับจะเป็นเหล็กน้ำพีนะครับผมผมได้มากี่องค์เลย หายากนะครับเหล็กน้ำพีนะครับ นี่นะครับผม จะเป็นสีดำแบบนี้นะเหล็กน้ำพีนะครับผมเนาะนี่ เล่นกันแพงนะครับสำหรับเนื้อเหล็กน้ำพีแบบนี้นะครับผมเนาะนี่ เป็นแร่ธาตุเหล็กน้ำพีนะครับผมเนาะนี่ สวยงามมากครับผมไม่ต้องแกะออกจากซีลนะครับผมเนาะนี่ อ่านี่รายการที่ หกจุดสาม นะครับ หกจุดสาม เป็นนวะนะครับนี่ ส่วนนี้คือนวะนะครับ โอ้โหดูเถอะพี่ สวยงามนะครับผมแสงอาจจะย้อนหน่อยนะครับนี่ สวยงามครับผม มวลสารเข้มขลังนะครับ ทองแดงซาตินนะครับแบบนี้ ชอบเนื้อไหนทักมานะครับมีหลายเนื้อครับนี่ ทองเหลืองพวกชุบทองครับผม อันนี้จะเป็นพวกทองเหลืองครับนี่ นี่ครับทองเหลืองก็สวยงามนะครับผม อ่ะประมาณนี้ครับให้ดูเป็นตัวอย่างประมาณนี้นะผมว่าสำหรับท่านไหนสนใจรายการไหนแอด ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรทักเข้ามาสอบถามได้เลยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมที่เข้ามาร่วมติดตามรับชมนะสำหรับท่านที่ไม่ติดตามช่องฝากติดตามช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้รวยๆเฮงๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านสวัสดีครับ